สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้พามาปลูกไผ่นะคะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่ข้าวหลามทองค่ะ เป็นไผ่ลำต้นลายนะคะ ลำลายใบสีเขียว ตัวนี้เป็นไผ่กลายพันธุ์ค่ะ ดูจากกิ่งของเขานะคะ ก็ลายเช่นเดียวกัน หน่อมาแล้วนะคะ สองหน่อ อันนี้ก็จะมาลงปลูก เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขยายพันธุ์ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ถ้าในช่วงเวลาที่ทำไม่ไม่ถูกช่วงเวลา หรือว่าช่วงที่ร้อนจัดๆนะคะ ต้นพันธุ์ก็คือแทบจะไม่ได้เลย หน่อใหญ่เลยนะคะ ได้มาสองหน่อค่ะ เห็นมาด้านข้าง อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะคะ ว่าจะรอด จะรอดทั้งสองหน่อไหม เพราะว่าอันนี้ก็แกะออกมานะคะ ที่ชำอยู่ในถุง รากเยอะค่ะ รากเริ่มขดแล้วนะคะ จากทางด้านล่าง ลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้ก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็แกะแกบดำที่อยู่ในถุงลงไปอีก ปลูกเพื่อเป็นต้นพันธุ์นะคะ แล้วก็ปลูกเพื่อถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ให้ได้รับชมกัน เพราะว่าทางสวนก็ต้นพันธุ์ยังมีไม่เยอะนะคะ ก็ทยอยปลูก หลายๆตัวปลูกเพิ่มค่ะ หน่อใหญ่หน่อสวยเลยค่ะ เป็นชุดเดียวกันนะคะที่จะส่งให้กับพี่ๆช่วงก่อนหน้านี้เลย ใบเยอะค่ะ เป็นชุดเดียวกันเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าหลายท่านนำไปปลูกนะคะ ว่าหน่อมาหรือยัง ไผ่ข้าวหลามทองสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกทักมาหาเราได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า รับชมคลิปวิดีโอไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้ค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ